สลับไปดูเรื่องของบ้านเพื่อคนไทยกันบ้างหลายคนให้ความสนใจโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะกลุ่มคนที่เพิ่งเข้ามาทำงานล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่ามีประชาชนสนใจยื่นกู้บ้านเพื่อคนไทยหลายแสนคนแล้วส่วนธนาคารออมสินเองก็สนใจเข้าร่วมด้วยนะคะแล้วก็ระบุว่าถ้าขยายโครงการก็เชื่อว่าธนาคารอีกหลายแห่งพร้อมจะปล่อยเงินกู้ให้หากได้เสียงตอบรับที่ดีกลับมาค่ะเรื่องนี้คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะระบุถึงความคืบหน้าการคัดกรองผู้ที่ผ่านการคัดเลือกให้ได้รับสินเชื่อที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยต่ำหรือโครงการบ้านเพื่อคนไทยของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ซึ่งมีประชาชนสนใจจำนวนมากหลักแสนคนมั่นใจว่าหากผ่านการพิจารณาแล้วทางธอส.ก็พร้อมในการปล่อยสินเชื่อส่วนการปล่อยกู้นะคะธอส.จะปล่อยเฉพาะประชาชนหรือผู้ลงทุนก่อสร้างด้วยคุณพิชัยบอกว่าเท่าที่ทราบมาคนที่จะมาลงทุนในโครงการดังกล่าวพร้อมหาเงินทุนมาลงทุนเองอยู่แล้วค่ะ
เท่าที่ผมทราบนะครับ คนที่เขามาลงเนี่ยเขา บอกว่าเขาพร้อมที่หาเงินเอง แต่ถ้าคนไหนเนี่ยเขามาลงแล้วเขารู้ว่ามีลูกค้ารอแน่นอย่างเงี้ยผมว่าสถาบันการเงินไหนก็อยากจะปล่อยถ้าเขาบริหารได้ดีนะ
ก็คิดว่าการปล่อยนี่ใช้เฉพาะของธอสหรือว่าดึงแบงก์อื่นเข้ามาด้วยครับผม
อ๋อนี่ถ้าในการปล่อยอันเนี้ยนะผมเข้าใจว่าเฟสแรกเนี่ยมันไม่เยอะนักนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็น่าทำได้แต่ในกรณีที่นั่นนะธนาคารออมสินก็แสดงความสนใจนะครับแสดง
ส่วนที่นายกสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษามาตรการในการแก้ไขปัญหาเรื่องการห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล์
อืม
ระหว่างบ่าย 2 โมงเย็นจนถึง 5 โมงเย็นนะคะแล้วก็การห้ามจำหน่ายในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเชื่อว่าคณะทำงานของ ก่อนหน้านี้มีการพิจารณาอย่างละเอียดแล้วซึ่งส่วนตัวคิดว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลค่ะคุณพิชัยปฏิเสธว่าที่ประชุมครม.ในวันดังกล่าวเนี่ยไม่มีรัฐมนตรีแสดงความเห็นในเรื่องนี้เนื่องจากมีวาระพิจารณาหลายเรื่องจึงไม่ได้มีการพูดคุยกันในรายละเอียดค่ะ
ครับ